จะดีกว่านี้ไหมถ้าจะโหวตนายกเอาวาระวันพุธหน้าเป็นวาระมาตรฐานถ้าเพราะจะกลายเป็นนายกมาในวาระพิเศษครับใครจะโซเชียล อย่างไรก็ตาม ผมในฐานะ TikToker อินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งผมไม่ได้เดือดร้อนแล้วครับคะแนนที่ผมอยู่เฉยๆเนี่ยผมอยากจะให้4 เดือนไหลไปครับ และผมจะทำหน้าหล่อๆไปยืนเท่ๆข้างณัฐวุฒิใสเกลือ พรรคเพื่อไทยไม่ขี้เหร่แน่นอนครับแล้วเราจะกลับมา ใครเห็นต่างจากนี้ กล่าวสั้นๆว่าขอให้โชคดีครับกับผมอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยจากจังหวัดมุกดาหารครับท่านประธานพรรคเพื่อไทยเป็นคนช้ำ ประจำซอยครับพรรคเพื่อไทยเป็นคนที่มันไม่ใช่ ทำอะไรก็ผิดครับ
ท่านประธานครับ ผมประท้วงครับท่านประธานผมพลดอนปริศนานันทกุลครับ
ครับ
ขอประท้วงผู้กำลังอภิปรายครับขณะนี้เราอยู่ในยติว่าจะให้เลื่อนหรือไม่ ท่านย้อนไปเรื่องโหวตเมื่อปี 62-63 แล้วก็เจ็บใจเพื่อนนะครับ
ครับ
ท่านประธานต้องวินิจฉัยครับ
ครับ
ผมไม่ได้เจ็บใจครับผมชิลมากเลยครับผม
อาจจะผมจะ
หลักการพูดเนี่ยมันขึ้นต้นต้องโดนใจเนื้อในต้องคมชัดสรุปจบประทับใจแต่อย่าเกิน5
เอา ครับ
นาทีครับผม
ครับก็แต่ว่าก็ต้องอยู่ในประเด็นว่า
กำลังมาแล้วครับท่านประธานครับกำลังมาแล้วครับ
ครับเชิญครับเชิญครับ
แต่ตะกี้ต้องทดเวลาให้ผมด้วยนะครับเคยโหวตให้เขาแท้ๆครับแต่ทีเราเนี่ยเขาไม่แม้แต่จะคิดว่าจะโหวตให้ครับไม่เป็นไรครับชีวิตต้องเดินต่อไป คนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเองครับ พรรคเพื่อไทยเนี่ย เสนอโปรโมชั่นสุดท้ายครับ บอกว่าถ้าเลือกชัยเกษมเนี่ยยุบสภาทันทีเขาก็ไม่เชื่อนะ ทั้งที่คุณภูมิธรรมเนี่ย ยื่นเสนอยุบสภาไปแล้ว คนเห็นทั้งบ้านทั้งเมืองครับ แต่มันยุบไม่ได้แต่ผมจะขอพูดอีกเวอร์ชันที่ผมเป็นแฟนพรรคการเมืองบางพรรคครับ ท่านประธานที่เคารพครับ การเมืองยุคใหม่ต้องมีอยู่จริง การเมืองที่ยืนหลังตรง ต่อหน้าประชาชน ทุกสมการที่มีการคิด ต้องมีประชาชน อยู่ในทุกสมการ วันนี้ เวลายืนข้างเรา แต่ผมตั้งคำถามครับ ว่าสิ่งเหล่านั้น ยังคงเหลืออยู่หรือไม่ หรือแท้จริงแล้ว ท่านจะมีดีลปีศาจ จะมีโปรโมชั่น4 เดือน 4เพื่อจะช่วยคน 44 คน จะมีโปรโมชั่นส่งคนในโควต้าคนนอกแต่เป็นพรรคพวกของใคร อันนี้ไม่ได้กล่าวหานะครับผมถามเพราะผมเป็นคนช่างสงสัยครับ แต่ผมจะเรียนว่า ท่านจะเป็น MOA หรือจะเป็น TOA ไม่ต้องรอ4 เดือนครับ ดูกันต้องว่าใครโหวตให้เลื่อน ยติโหวตนายกขึ้นมาให้เร็วตัดหน้าวาระของประชาชนครับประชาชนต้องมาก่อนครับ นี่ผมอ่านกฎหมายรู้ดูกฎหมายเป็นครับ แล้วท่านประธานวิปวิสุทธ์บอกผมครับว่าในการหารือกับวิป ได้ตกลงกันแล้วว่าปกติเราประชุมสภาทุกวันพุธ และวันพฤหัสครับ แต่วันนี้เป็นวาระพิเศษพวกเราถึงมาไงฮะ ประธานวิสุทธ์บอกว่าห้ามเจ็บห้ามป่วยห้ามสายห้ามขาด ผมก็มาเนี่ยฮะ